ไม่ใช่แค่ข่าวลือ กุนซือแมนยูเผยท่าทีล่าสุดหลังถูกถามถึงโอกาสที่ดาวยิงเปแอสเชจะย้ายมาร่วมงานในพรีเมียร์ลีก เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับสี่พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนัดตกค้างเปิดบ้านต้อนรับ Chelsea อันดับ สิบสอง แข่งขันคืนนี้ สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย หากเกมนี้แมนยูเก็บได้อย่างน้อยหนึ่งคะแนนก็จะการันตีท็อปโฟร์คว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทันทีเนื่องจากจะมีแต้มมากกว่าลิเวอร์พูลอันดับห้าอย่างน้อยสี่แต้มในขณะที่เหลือโปรแกรมเพียงหนึ่งนัดหมดโอกาสแซงแน่นอน อย่างไรก็ตามเอริกเทนฮากกลับถูกผู้สื่อข่าวถามถึงกระแสข่าวที่ว่าเนย์มาร์ดาวยิงทีมชาติบราซิลอาจย้ายมาร่วมงานกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากสื่อแดนน้ำหอมตีข่าวว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์ที่เป็นเจ้าของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงต้นสังกัดในลีกเอิงฝรั่งเศสและเป็นหนึ่งในผู้ที่ยื่นข้อเสนอซื้อทีมปีศาจแดงจากตระกูลเกนเซอร์อาจช่วยให้ดีลนี้เป็นจริงเมื่อถูกถามถึงโอกาสที่เนย์มาร์จะย้ายมาแมนยูเทนฮากก็ตอบแบบคลุมเครือและไม่ปฏิเสธโดยสิ้นเชิงว่า เมื่อเราได้ข่าวแล้วเราจะบอกพวกคุณทั้งนี้แมนยูตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องว่าต้องการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าโดยมีข่าวพัวพันกับดาวยิงหลายรายทั้งแฮร์รี่เคนสเปอร์วิกเตอร์โอซิมเฮนนาโปลีราสมุสฮอยลุนตาลันตารวมถึงเนย์มาร์เปแอเช